มารับพลังความเฮงความปังกันค่ะ อยากใช้สินค้ามงคล อยากใช้สินค้าดีๆ เสร็จแล้วอยากให้ชีวิตเราดีขึ้น การงานดีขึ้น การเงินดีขึ้น ความรักดีขึ้น ความสุขดีขึ้น สุขภาพร่างกายดีขึ้น หรือมีจิตใจในการที่จะออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทุกคน ให้เราคิดถึงสิ่งที่เรามีอยู่ในสิ่งที่เป็นสินค้ามงคล หรือว่าความมงคลที่เรามีอยู่กับตัวที่เราเคารพที่เราไปบูชาเข้ามานะ อ่า ให้เอาเครื่องรางตัวนั้นน่ะ ให้เอาความมงคลมงคลที่เรามีอยู่ในสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นเครื่องตราตรึงใจเราเวลาที่เราจะคิดลบพูดลบทำลบหรืออารมณ์ลบ เวลาที่เราจะหงุดหงิดหัวเสีย เราจะด่าใคร เราจะนินทาใคร เราจะว่าให้ร้ายใคร หรือเราจะตัดสินใครคนใดคนหนึ่งให้รู้เลยนะคะว่าเรามีความมงคลอยู่กับตัว สิ่งมงคลเหล่านั้นก็จะเสริมดวงให้เรามีโชคมีลาภมีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ แต่เรายังระงับอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ หรือยังควบคุมตัวเองไม่ได้กับการที่จะตัดเรื่องราวลบๆออกความมงคลก็จะยังเกิดขึ้นไม่เต็มร้อยนะคะ